มาดูซิว่าวันนี้เราจะมาเป็นใครดีนะ หารูปก่อน น่าสนใจดีนะเนี่ย <laughs> เฮ้ย นี่ใครวะ ทำไมถึงมาปลอมชื่อเฟซปลอมเป็นเราวะเนี่ย เฮ้ย นี่มันไม่ใช่เรานี่หว่า ทำไงดีวะ สวัสดีครับทุกคนนะครับ อยู่กับผมนะครับ นายกฤตภาส เทพจันทร์ รหัสนักศึกษา 644189014 นะครับ สาขาวิชาพละศึกษาคณะครุศาสตร์นะครับผม ก็หลังจากที่ได้เห็นคลิปไปแล้วนะครับ ผมก็จะพูดให้ฟังว่า การแอบอ้างเป็นบุคคลอื่นในโลกออนไลน์เนี่ยระวังจะติดคุกนะครับทุกคน ในการแอบอ้างเป็นบุคคลอื่นนะครับ จะผิดตามมาตราที่ 16 นะครับ นั่นก็คือพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ปีพุทธศักราช 2550 นะครับผม ระบุไว้ว่าผู้ใดที่แอบอ้างเป็นบุคคลอื่น โดยการสร้างเพจ Facebook Twitter WhatsApp หรือ Line หรือ Instagram อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ หรือสื่อโซเชียลมีเดียอื่นใดนะครับ ใช้ภาพและชื่อของบุคคลอื่น โดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยหรือนำภาพของผู้อื่นเนี่ยมาตัดต่อและดัดแปลงนะครับ โดยที่เจ้าของภาพไม่ยินยอมจนทำให้ผู้เป็นเจ้าของภาพหรือชื่อเสียงถูกดูหมิ่นเกลียดชัง หรือได้รับความอันตรายหรือความเสียหาย ถือว่าเป็นการกระทำความผิดนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อดีกว่านะครับ ไอ้หนุ่มนี้มันไม่รู้อะไรซะแล้วว่าฉันเป็นใคร ใช่ไหมไข่ปิ้ง ถามว่าใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไอ้หนุ่มนี้มันมีดีอะไร เราจะเอาชื่อของไอ้หนุ่มนี้นี่แหละ มาสร้างความลำบากให้กับผู้คน <laughs> ทำดีใช่ไหมไข่ปิ้ง เยี่ยม โอเคครับ หลังจากที่เราได้ดูคลิปของ หนุ่มคนหนึ่งนะครับ ที่เขาจะปลอมเป็นชายคนหนึ่งนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าการสวมรอยนะครับเป็นคนอื่นนะครับ มีความผิดในมาตราที่ 16 แล้วมันเชื่อมโยงกับพรบคอมพิวเตอร์เรื่องการหมิ่นประมาทออนไลน์ด้วยนะครับ ซึ่งมันจะเชื่อมไปถึงมาตราที่ 14 อ่ะ เรามาดูกันนะครับว่ามาตราที่ 14 เนี่ยมีอะไรบ้าง นะครับพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 นะครับระบุไว้ว่าผู้ใดนะครับจุดๆนะฮะนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จนะครับโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหาย แก่ผู้อื่นหรือประชาชนการเขียนกฎหมายเช่น นี้นะครับเป็นการเปิดให้ต้องตีความอยู่มากนะครับทำให้ลักษณะของความผิดที่ฟ้องร้องเป็นคดีความด้วยมาตราที่ 14 นะครับมีความหลากหลายดังต่อไปนี้นะครับมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง 1 นะครับมีความผิดต่อระบบเช่นการปลอมแปลงไฟล์เพื่อแฝงตัวเข้ามาทำลายระบบคอมพิวเตอร์ 2 นะครับคือการหลอกลวงฉ้อโกงเช่นการปลอมหน้าเว็บไซต์หรือเป็นเว็บไซต์ของสถาบันการเงิน 3 นะครับนั่นก็คือการหมิ่นประมาท <coughs> อ่ะแล้วอะไรคือสิ่งที่มาตรา 14 คุ้มครองบ้าง องค์ประกอบกับความผิดสัญญาผิด ความผิดที่สำคัญในมาตรา 14 นะครับคือข้อมูลของคอมพิวเตอร์ปลอมเนี่ยหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จซึ่งไม่เหมือนกับกฎหมายหมิ่นประมาทที่ไม่สนใจว่าจะเป็นความจริงหรือไม่นะครับแม้ว่าเป็นความจริงแต่หากทำให้ผู้ถูกใส่ความเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นเกลียดชังก็เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทเหมือนกันนั่นเองนะครับ อีกทั้งนะครับจุดประสงค์เริ่มแรกของการออกกฎหมายมาตรานี้ก็เพื่อป้องกันและปราบปรามการปลอมแปลงข้อมูลทางคอมพิวเตอร์ทุกอย่างนะครับเช่นการปลอมใบหน้า การปลอมเป็น บุคคลบุคคลหนึ่งในโลกออนไลน์นะครับหรือการปลอมหน้าเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ เรามาดูกันนะครับว่า ในผลกระทบนะครับของการใช้มาตรา 14 เนี่ย ในฐานะมีความหมิ่นประมาท นะครับ คืออะไรบ้างอ่ะ หนึ่งนะครับเป็นการบังคับใช้กฎหมายที่ซ้ำซ้อนนะครับเนื่องจากความผิดฐานหมิ่นประมาทเนี่ยบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายอาญาอยู่แล้วแม้ว่าจะเป็นการกระทำบนอินเทอร์เน็ตก็มีความผิดหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาอยู่แล้วนะครับ2อัตราโทษสูงนะครับ ความผิดจากมาตรา 14 เนี่ยมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาทขณะที่ความผิดฐานหมิ่นประมาทมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินแค่ 1 ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาทนั่นเอง นะครับผม อ่ะ เราก็แค่ ย่อยๆมานะครับผมเสริมให้อันนึงนะครับนั่นก็คือการคุกคามเสรีภาพสื่อนะครับเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยมีสื่อออนไลน์เกิดขึ้นมากมายนะครับแม้แต่สื่อกระแสหลักก็พัฒนาช่องทางออนไลน์ให้เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับในการ สื่อสาร เมื่อมีคดีความหมิ่นประมาทเกิดขึ้นมาตรา 14 เนี่ยก็มักจะถูกฟ้องพ่วงเข้าไปด้วยนะครับซึ่งเพิ่มภาระของสื่อหรือผู้ถูกกล่าวหาในการสู้คดีและปัจจุบันนะครับมีแนวโน้มการฟ้องร้องสื่อด้วยมาตรา 14 ก็มีสูงขึ้น ด้วย ผลกระทบนะครับต่อบรรยากาศการใช้เสรีภาพในสังคม นั่นเองนะครับนี่ก็คือการพ่วงมาจาก มาตรา 16 แล้วก็มามาตรา 14 นะครับใน เรื่องที่ว่าการแอบอ้างเป็นผู้อื่นในโลกออนไลน์ นะครับงั้นเรามาดู point นี้ดีกว่าครับ point นี้มีอะไรบ้าง point นี้นะครับก็เหมือนที่ผมเกริ่นไปครั้งแรกนะครับว่ามันมีความผิด มาตรา 16 นะครับซึ่ง พระราชบัญญัติกำหนดไว้ในเมื่อปีพุทธศักราช 2550 หรือ 2550 นั่นเองนะครับบทลงโทษในมาตราที่ 16 เนี่ยนะครับก็คล้ายๆกับมาตราที่ 14 นั่นก็คือจำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 60,000 บาทนะครับหรือทั้งจำและทั้งปรับ ซึ่งก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับหรือพี่ๆน้องครูบาอาจารย์ทุกคนนะครับอยากให้รู้ไว้นะครับว่าการปลอมแปลงเอกสารทางออนไลน์หรือการปลอม ทุกอย่างในโลกออนไลน์การแอบอ้างเป็นผู้อื่นเนี่ยมันไม่ดีนะครับนอกจากว่า เป็นการทำขึ้นมาเพื่อ เป็นช่องทางสำรองนะครับอันนั้นก็จะไม่โดนคดีอะไร เนื่องจากถ้าสมมุติว่าผมทำช่อง YouTube ผมมี1ช่องช่องนี้เอาไว้ทำแบบนี้แบบนี้ และผมจะมีช่องสำรองไว้เพื่อเอาไว้สำรอง ว่า เกิดช่องนี้มีปัญหาช่องนี้อาจจะได้มี เป็นทุนสำรองไว้อย่างนี้มันก็จะไม่มีโทษนะครับถ้าเกิดจากข้อมูลความเป็นจริงของเราอยู่แล้วนะครับผมก็ซึ่งอยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่าการปลอมแปลงทุกอย่างการแอบอ้างเป็นคนอื่นในโลกออนไลน์เนี่ยมันไม่ดีเลยนะครับมันอาจจะทำให้ทุกคนมีผลกระทบต่อชีวิตในสังคม การเงินหน้าที่การงานทุกอย่างนะครับมันทำให้ทุกคนเสียหายหมดนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ก็หากเพื่อนๆสงสัยนะครับว่าการแอบอ้างเป็นผู้อื่นเนี่ยมีอะไรอีกมากมายนะครับ ทุกคนก็ลองแอบอ้างดูแล้วจะได้รู้นะครับอย่าไปทำนะฮะอันนี้ผมล้อเล่นนะครับก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วสวัสดีครับ